สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์มชนบทอเมริกา ก่อนที่จะไปชมการทำงานของเรา เรามาชมพระอาทิตย์ตอนเช้าที่สวยงามในช่วงเวลาที่ผ่านมากันก่อนช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว ต้นหญ้าแห้งตายจนเกือบหมด แสงอาทิตย์ช่วงเช้าและเย็นจะทอแสงสีทองอ่อนๆ สวยงามมาให้คนในฟาร์มได้ชื่นใจและบางวันพระอาทิตย์ทางด้านทิศตะวันออกก็ส่งแสงสีชมพูอ่อนเรื่อไรโผล่ขึ้นมาตรงยอดสนข้างบ้าน ความสุขของชนบทเลยค่ะ แล้วเราไปทำงานกันค่ะ วันนี้เราไปทำงานที่บ้านลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานัก เราจึงออกเดินทางสายหน่อย งานที่บ้านนี้เป็นงานต่อเนื่องของเรา วันนี้เราจะไปทำการพ่นสีเฟอร์นิเจอร์สนามให้เธอ พร้อมทั้งทาสีบ้านในส่วนที่เหลืออยู่ คลิปทาสีจะแยกออกเป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เราจะเริ่มด้วยการไปซ่อมแซมปูนที่เราฉาบไว้ ซึ่งมีร่องรอยไม่เรียบร้อยนัก พร้อมทั้งทำการพ่นสเปรย์ใส่เฟอร์นิเจอร์สนาม
Usually the sheep get along well, right?
Usually what?
Do the sheep fight to each other?
ตัวอะไรไม่รู้ น่าเกลียดมากเลย น่าจะเป็นทากชนิดหนึ่งของที่นี่ คลานอยู่หน้าบ้านเธอเจ้านกแสนสวยมาส่งเสียงร้องจิ๊กจิ๊กอยู่บนต้น Japanese Maple ดูรูปร่างของเธอสิ ที่หัวมีสีส้ม ใต้ปีกสีส้มสวยงามจริงๆ เราเตรียมปูนไปเพื่อฉาบร่องรอยที่ไม่เรียบร้อยนัก ให้เรียบเนียนเฟอร์นิเจอร์สนามมีหลายชิ้นเป็นทั้งเก้าอี้และโต๊ะ เจ้าของบ้านช่วยเราแกะชิ้นส่วนออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นกระจก เอาแต่โลหะออกมาเพื่อจะทำการพ่นเป็นสีดำทั้งหมดเราซื้อสีสเปรย์กระป๋องมาและปูพลาสติกเพื่อไม่ให้สีที่พ่นนั้นเลอะไปยังส่วนอื่น คุณลุงบอกว่าคุณลุงขอพ่นเอง เพราะจะทำให้สีเรียบ ส่วนป้าอ้อยขึ้นไปที่ชั้นบน ทำการกลิ้งลูกกลิ้งสีที่พื้น ด้านหลังบ้านที่เรียกว่า back porch หรือระเบียงหลังบ้านนั่นเอง คุณลุงเป็นคนที่ทำงานละเอียดและฝีมือดี ทำงานอย่างประณีตและค่อยเป็นค่อยไป ชิ้นนี้ไม่สามารถแกะกระจกออกได้ เราจึงตัดสินใจพ่นทั้งกระจก เพื่อล้างเอาสีออกในภายหลังอากาศวันนี้ร้อนอบอ้าวเป็นอย่างยิ่ง แต่คุณลุงก็แสนเก่งทำงานยืนอยู่กลางแจ้ง พ่นสีกระป๋องใส่เฟอร์นิเจอร์ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง จนงานทุกอย่างเรียบร้อยคุณลุงเอาเฟอร์นิเจอร์ที่พ่นแล้วไปตั้งตากแดดไว้เพื่อให้แห้งบรรยากาศหลังบ้านลูกค้าเขียวขจี เพราะลูกค้าคอยตัดหญ้าหรือที่นี่เรียกว่า mowing อยู่ตลอดเวลา ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิป ชมการใช้ชีวิตและการทำงานของเราสองผู้เฒ่าวัยเลยเกษียณในชนบทอเมริกา และหวังว่าจะได้พบเพื่อนๆต่อไปอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ